สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอามาพร้อมกับเหรียญรุ่นเก่านะครับแล้วก็ หลายๆเหรียญนะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะเราทำทีละเหรียญทีละคลิปนะครับไปทีละคลิปกันทีละเหรียญกัน หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้ มันมีราคาไหมน่าเก็บสะสมหรือเปล่านะครับเอาละเราจะมาพูดคุยกันถึงเหรียญ รุ่นเก่ากันนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิลนะพี่น้อง อ่าก็ถือได้ว่าหลายๆคนมีการเก็บสะสมหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยมันมีราคาสูงเว้ยนะครับบางคนก็เออฉันมีเก็บเยอะแยะไม่รู้จะขายยังไงนะครับอ่าเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องบางทีเราไม่รู้จักตลาด ไม่รู้จักวิธีการขาย นะครับก็เหมือนกันนะพี่น้องการทำการเกษตรเหมือนกันแหละ นะครับสมัยก่อนเนี่ย เวลาจะลงอะไรต้องคิดก่อนเอ๊ะฉันจะปลูกกล้วย มันจะมีคนซื้อหรือเปล่าวะ นะครับกลัวไว้ก่อนนะครับพี่น้องกลัวไว้ก่อนเนาะจะปลูกพริกแล้วจะไปขายให้ใครวะ นะครับเป็นเรื่องปกติ เนาะบางคนก็กังวลเหมือนกันนะครับเก็บเหรียญและฉันจะไปขายให้ใคร นะครับอ่าเป็นเรื่องปกติเนาะ เออนะพี่น้องคิดดูนะครับ ถ้าเรามี นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนซื้อ ขอให้มีคนรู้ เอ๊ยยังไง นะครับ ยังไงล่ะ ขอให้มีคนรู้จะทำยังไงให้เขารู้ล่ะ นะครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กันไม่ว่าจะทำอะไร นะครับไม่ว่าจะทำอะไรทำการเกษตรทำการตลาดทำการ อะไรก็ตามเนาะเราต้องมีการเรียนรู้ ตลาดเขาเป็นยังไงเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องตลาดนะครับพระเครื่องตลาดพระเครื่องเขาเป็นยังไงเราต้องไปศึกษาตลาดพระเครื่อง นะครับ เหรียญสะสมหรือของสะสมอะไรต่างๆเนี่ยตลาดเขาเป็นอย่างไรเราก็ต้องศึกษาเรื่องตลาดนะครับเราจะรู้วิธีการซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ ผลผลิตทางการเกษตร ตลาดของเขาเป็นยังไงพริกตลาดเป็นยังไงราคายังไงซื้อขายกันยังไง ผัก เป็นยังไงซื้อขายกันยังไงนะครับเราต้องศึกษานะครับการศึกษาเราต้องไปถึงนู่นไหมไม่จำเป็นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์ต่างๆมีให้เราได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายเราอยากรู้เรื่องอะไรขอแค่เราขวนขวายเท่านั้นเอง เนาะ ส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ นะครับเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รุ่นเก่านะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังนั้นเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แบบพระเศียรปกติ นะครับหรือว่าพระเศียรใหญ่นั่นเอง เนาะ นี่คือเหรียญที่หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับซึ่งเหรียญหนึ่งบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ จัดได้ว่า ครองใจหลายๆคนมานานนะครับ ซึ่งด้วยลวดลายที่เรียบง่ายและก็สวยงาม เนาะ ประกอบไปด้วย สี่ ปีพศด้วยกัน นะครับ ก็คือปี สองห้า ปี สองหก ปี สองเจ็ด ปี สองแปด โดยปีพศ ในหน้าเหรียญนี้ เป็น สองห้า ทั้งหมด นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาว่า เอ๊ะ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และ เป็นปีพศไหนล่ะที่มันมีราคา นะครับ ก็คือปี สองห้า นั่นแหละ นะครับ ที่มีราคา แต่ ปี สองห้า แบบพระเศียรเล็ก นะครับ แบบพระเศียรเล็ก แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นแบบพระเศียรใหญ่ นะครับ ซึ่งเรามาไล่เรียงของแบบพระเศียรใหญ่กัน ทั้ง สี่ ปีพศ ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระเศียรใหญ่ผลิตออกมา สี่ ล้านนะครับ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญ ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปี สองหก ผลิตออกมา สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันเหรียญ ยู เอ็น ซี ห้าสิบ บาท ปี สองเจ็ด ผลิตออกมา หนึ่งร้อยแปดล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเหรียญ ยู เอ็น ซี สามสิบ บาท และปี สองแปด ผลิตออกมา หนึ่งร้อยห้าล้าน สี่แสนหกหมื่นห้าพันเหรียญ ยู เอ็น ซี สามสิบ บาท นั่นคือ สี่ ปีพศ อ้าว แล้วไหนบอกว่าปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราคาสูง นะพี่น้อง ฟังก่อน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แยกออกเป็นสองแบบ ก็คือแบบพระเศียรใหญ่ และก็แบบพระเศียรเล็ก เราขึ้นรูปภาพตัวอย่างไว้ให้ที่มุมวิดีโอนะครับพี่น้อง แต่ด้านหลังนี้เหมือนกัน ที่ไม่เหมือนคือ โค้ดด้านล่างนี้นะพี่น้อง โค้ดด้านล่างนี้เราต้องหาโค้ดปี สองห้า นะครับ โค้ดปี สองห้า เขาจะปั๊มตัวเลขไทยสองตัวที่นกวายุพัก นะครับ นกวายุ อ่า ก็จะเป็นโค้ด สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด นั่นเองนะครับ เราต้องส่องดูเนาะ ใช้สายตาหน่อยนะพี่น้อง นั่นคือ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปี สองห้า แบบพระเศียรเล็ก ยู เอ็น ซี เขาประเมินที่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ยู เอ็น ซี เขาประเมินไว้ คงจะหายากแล้วนะครับ ขนาดไม่ ยู เอ็น ซี ก็หายากแล้ว พี่น้องต้องทำความเข้าใจ นะครับ เหรียญแบบพระเศียรเล็ก เป็นเหรียญที่ไม่ระบุยอดผลิต นะครับ ไม่ระบุยอดผลิต อาจจะเป็นเพียงแค่เหรียญตัวอย่างที่เขาทำขึ้นมา ในการผลิต นะครับ อาจเป็นเหรียญตัวอย่าง อาจจะมีแค่เหรียญเดียวหรือสองเหรียญสามเหรียญอย่างมากเนาะพี่น้อง อ่าเหรียญตัวอย่างมันคงจะไม่มีหลุดออกมาเยอะแยะขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่นะพี่น้องแต่เราจะเห็นโดยทั่วไปประกาศขายตามเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆเยอะ นะครับเยอะอันนี้ใช้ดุลพินิจนะพี่น้อง พี่น้องต้องใช้ดุลพินิจ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน จะควักตังซื้อ ก็ต้องดูให้มันละเอียดนะครับเหรียญรุ่นเก่าราคาสูง แต่ราคาสูงแลกด้วยความเจ็บปวด นะพี่น้องอ่าเป็นเรื่องปกติเนาะ อ่าเงินตราโบราณเนี่ยมันราคาสูง และก็สมัยก่อนมีการปลอมแปลงกันเยอะมากนะครับปลอมแปลงกันเยอะมากๆเลยเดี๋ยวไม่ใช่มากธรรมดานะครับเพราะว่าเขาราคาสูง นะครับดังนั้นก็มีการปลอมแปลงซึ่งยุคนี้สมัยนี้ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นพี่น้องก็ต้อง ใช้ดุลพินิจด้วยนะครับไม่ใช่ควักกระเป๋า สี่หมื่นห้าหมื่น ซื้อเหรียญ ปลอมๆมานะครับปลอมแปลงมา และเอาไปขายไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับจะควักตังค์ซื้อก็ดูให้ละเอียดด้วยศึกษาให้ดีนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามาส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดการซื้อขายอยู่ราวๆประมาณสิบห้าบาท นะครับสิบห้าถึง สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับสิบห้าถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง ไอ้ที่สูงก็คือปีสองห้านะครับสามสิบห้าบาทได้อยู่นะพี่น้อง อ่าแต่แบบพระเศียรเล็กนั้นในตลาดโดยทั่วไปที่เห็นมีการลงซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่นั้นอยู่ราวๆตั้งแต่ สองพัน บาทจนถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท อ่าแต่ก็ต้องดูกันให้ดีด้วยนะครับพี่น้องมีเยอะมาก เนาะฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องเราจะเล่นเหรียญโบราณเราก็ต้องดูให้ดีนะครับเช็คดูให้ดีขนาด เหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญที่ยังมีใช้ในระบบหมุนเวียนก็ยังถูกหลอกกันอยู่นะครับพี่น้องเออมีเยอะแยะนะครับศึกษากันให้ดีสำหรับเหรียญคนที่จะเล่นเหรียญโบราณนะครับพี่น้องราคาสูงการปลอมแปลงก็สูงเช่นเดียวกันขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ